Challenge ครับ 1 วัน 1 ชั่วโมงกับ guitar โซโล่นะครับ กับผมครับ KQ นะครับ วันนี้จะเป็นโซโล่ยาพิษนะครับ หลังก่อนหน้านี้เป็นเพลงสุดแต่ใจจะไขว่คว้านะครับลองมาดูวันแรกครับของยาพิษครับเป็นยังไงครับ วันที่ 1 ครับ ได้เท่านี้อยู่นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะกันนะครับสำหรับ 1 วัน 1 ชั่วโมงครับ กับการซ้อม guitar ฝึก guitar นะครับ ผมจากเพลงที่ไม่เคยเล่นแล้วกันนะครับผม ยาพิษครับ วันที่ 1 ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ